หันทะมยังปฏิจจสมุปปาทธรรมเมสุอิทัปปัจจยตาทิธรรมปาทังพนามะเส
กาตโมจะภิกขเวปฏิจจสมุปปาโท ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อปฏิจจสมุปบาทเป็นอย่างไรเล่า ชาติปัจจยาภิกขเวชรามรณัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะย่อมมี อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุที่พระตถาคตทั้งหลาย จะบังเกิดขึ้นก็ตาม จะไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ทิตาวสาธาตุ ธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว ธรรมทิตตา คือความตั้งอยู่แห่งธรรมดา ธรรมนิยามตา คือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดา อิทัปปัจจยตา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติ ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะย่อมถึงพร้อมเฉพาะ ซึ่งธรรมธาตุนั้น อภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวา ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้ว อาจิคติเทเสติ ย่อมบอกย่อมแสดง ปัญญาเปติปัฏฐเปติ ย่อมบัญญัติย่อมตั้งขึ้นไว้ วิวรติวิภาชติ ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจง อุตานิกโรติ ย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำ ปัสสทาติจาหะ ชาติปัจจยาภิกขเวชรามรณัง และได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงมาดู เพราะชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะย่อมมี อิติโคภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุดังนี้แล ยาตัตระตถตา ธรรมธาตุใด ในกรณีนั้น อันเป็นตถตา คือความเป็นอย่างนั้น อวิตถตา เป็นอวิตถตา คือความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น อนัญญคตา เป็นอนัญญคตา คือความไม่เป็นไปโดยประการอื่นอิทัปปัจจยตา เป็นอิทัปปัจจยตา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อายังอุจจติภิกขเวปฏิจจสมุปปาโท ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมนี้เราเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท คือธรรมอันเป็นธรรมชาติอาศัยกันแล้วเกิดขึ้น ภวปัจจยาภิกขเวชาติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะภพเป็นปัจจัย ชาติย่อมมี ปัสสทาติจาหะ ภวปัจจยาภิกขเวชาติ และได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงมาดูเพราะภพเป็นปัจจัย ชาติย่อมมี อุปาทานปัจจยาภิกขเวภโว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะอุปาทานเป็นปัจจัย ภพย่อมมี ปัสสทาติจาหะ อุปาทานปัจจยาภิกขเวภโว และได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงมาดู เพราะอุปาทานเป็นปัจจัย ภพย่อมมี ตัณหาปัจจยาภิกขเวอุปาทานัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปาทานย่อมมี ปัสสทาติจาหะ ตัณหาปัจจยาภิกขเวอุปาทานัง และได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงมาดู เพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปาทานย่อมมี เวทนาปัจจยาภิกขเวตัณหา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาย่อมมี ปัสสทาติจาหะ เวทนาปัจจยาภิกขเวตัณหา และได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงมาดูเพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาย่อมมี ผัสสะปัจจยาภิกขเวเวทนา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะผัสสะเป็นปัจจัย เวทนาย่อมมี ปัสสทาติจาหะ ผัสสะปัจจยาภิกขเวเวทนา และได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงมาดู เพราะผัสสะเป็นปัจจัย เวทนาย่อมมี สลายตนะปัจจยาภิกขเวภัสโส ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะสลายตนะเป็นปัจจัยผัสสะย่อมมี ปัสสทาติจาหะ สลายตนะปัจจยาภิกขเวภัสโส และได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงมาดู ถ้าสลายตนะเป็นปัจจัยผัสสะย่อมมี นามรูปปัจจยาภิกขเวสลายตนังดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะนามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะย่อมมี ปัสสทาติจาหะ นามรูปปัจจยาภิกขเวสลายตนัง และได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงมาดู เพราะนามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะย่อมมี วิญญาณปัจจยาภิกขเวนามรูปัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปย่อมมี ปัสสทาติจาหะ วิญญาณปัจจยาภิกขเวนามรูปัง และได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงมาดู เพราะวิญญาณเป็นปัจจัย นามรูปย่อมมี สังขารปัจจยาภิกขเววิญญาณัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณย่อมมี ปัสสทาติจาหะ สังขารปัจจยาภิกขเววิญญาณัง และได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงมาดูเพราะสังขารเป็นปัจจัย วิญญาณย่อมมี อวิชชาปัจจยาภิกขเวสังขารา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารทั้งหลายย่อมมี อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุที่พระตถาคตทั้งหลายจะบังเกิดขึ้นก็ตามจะไม่บังเกิดขึ้นก็ตามทิตาวาสาธาตุ ธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเดียวธรรมทิตตา คือความตั้งอยู่แห่งธรรมดา ธรรมนิยามตา คือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดา อิทัปปัจจยตา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติ ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะย่อมถึงพร้อมเฉพาะ ซึ่งธรรมธาตุนั้น อภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวา ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้ว อาจิคติเทเสติย่อมบอกย่อมแสดง ปัญญาเปติปัตตเปติ ย่อมบัญญัติย่อมตั้งขึ้นไว้ วิวารติวิภาชติ ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจง อุตตานิกโรติ ย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำ ปัสสทาติจาหะ อวิชชาปัจจยาภิกขเวสังขารา และได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงมาดูเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารทั้งหลายย่อมมี อิติโคภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุดังนี้แล ยาตตระตถาตา ธรรมธาตุใดในกรณีนั้น อันเป็นตถตาคือความเป็นอย่างนั้น อวิตถตา เป็นอวิตถตาคือความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น อนัญญถตา เป็นอนัญญถตาคือความไม่เป็นไปโดยประการอื่นอิทัปปัจจยตา เป็นอิทัปปัจจยตา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อายังวุจติภิกขเวปฏิจจสมุปปาโท ดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมนี้เราเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทคือธรรมมันเป็นธรรมชาติอาศัยกันแล้วเกิดขึ้น อิติ ดังนี้แล